สวัสดีครับ อยู่กับช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะคะ
อยู่กับที่สองนะคะ วันนี้มาเดินทัวร์ว่างหันได้น้ำไปกินแล้ว อุ๊ย ขาหนูโดนอะไรพี่ อุ๊ยเจ็บ รับแน่เลยตอนรับแน่เลย นี่ไงมีกับข้าวตามสั่ง เอาไหมพี่ เอาไหม เอากับข้าว
ไปซีเจก่อน ไปนู่นอ่ะ
โอ้ยตกใจเลย บาสเบิร์เขายัง แล้วดูงานอยู่นู่น
ควรนะ ไม่ไกลค่ะ ที่จอดรถเยอะมาก
เราไม่มีรถนะคะ วันนี้เราติดคอติดรถเขาเจ้ามา
<laughs>
ที่เจมาขายของแบบลดราคาหลายไหม
แมน อุ้ยหมา <laughs>
นี่น่ากลัวจัง เจอสุนัข เบิ่งมันตัวเป็นไงถ้ามันสวบหัวหุ้ม
บสวบ
นี่มีร้านบิวตี้ วันนี้รู้สึกว่าฝนไม่ฝนไม่ตกเนี่ยฮะ
มันเข้าไปถ่ายได้ไหมวะ ถ่ายได้บ่ข้างใน
ได้ อันนี้กำลัง ต่อคลิปนะคะ พี่ซันแบบงงมาก
เมื่อกี้ เมื่อกี้อัน มือมันถึกปุ่มลดเสียงมันก็เลยตัดคลิปไป
เขาเท่าไหร่
อันนี้ประตู
พร้อมทางของซีเจเหรอ
แม่น
ผมหนูหอมมาก อืมอยู่นี่มีขาตั้งกล้องไหม ขอให้มี หาขาตั้งกล้องก่อน
บ่มี
มันมีลำโพงอย่างเดียวอ่ะ นี่ไง แต่เป็นของรถ นี่ไง เอาแบบนี้ไปใช้ก่อนไหมล่ะ
ได้
เนาะเยอะใช่ไหม เอาไปใช้ก่อน เอามันเป็นแบบตั้ง ก็ต้องเอาแบบนอน นี่ ฮะ สิบเก้าบาท
มีคนโทรมาน่ะ
ฮะ
ของมาส่งหรือเปล่า
อันนี้ค่ะ ก็
อุ๊ย มีกิฟต์ด้วย
อ่ะให้พี่ซันไปเลือกเพราะพี่ซันทำผม วันนี้เราใส่ชุดสีชมพูนะคะ
สีชมพู เอาอย่างนี้บนเนี่ย พี่ชูเปียกมียัง
ยังค่ะ ที่ชุดแบบ ตั้งหูได้
ไม่รู้จัก
นั่นเด็กตั้งหู
ไม่มีอันใหญ่ๆหรอ พี่เสือเนาะ
เล็กๆ เอาใหญ่แล้วทีนี้เวลาหนูเต้นหนูสูบหัวลงแล้วมันนั่น มันหลุด เดี๋ยวหนูไปเรียกน้ำหอมก่อน อือหืออ่ะ ของบักหลาย อันนี้คือ น้ำหอม ไม่ให้ไปเลือกเอาแผ่นมาร์กหน้า เพราะว่าช่วงนี้หนูต้องมาร์กหน้านะคะ เพราะว่าหน้าหน้าหนูแห้งแล้วแต่งเครื่องสำอางบ่ติดเลย ที่จอยที่มวนที่มวนสา ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกลองดังฟังฟัง พี่เอาดีไหม วันหลังไง สองอ่ะ ชีก็เด้งปึ้งเพื่อนสาวปล่อยจึง บ่เคยแพ้ไผ
อ๋ออ๋ออ๋อ ขนตาเธอค่ะ ขนตาเธอค่ะ
ใช่ มีไหมคะ
อุ้ย
มีบ่อ้าย
มันมีแต่แบบอันนี้อ่ะ
<laughs> คู่เดิมไงอยู่กับพี่นุกหนูฝากไว้ในกล่อง
เออ หมดแล้วแหละ
หนูไปจ่ายตังค์ นี่นะคะ มีของ มีแต่ของที่แบบ มีแต่ของที่จำเป็น ถ้าหน้าปกเลย เอาเดินไปแคปเอา
อย่าเอาไป
มีไหมเครื่องนี้
ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
มีไหมพี่
มีครับ กรุงไทย สแกนก็สแกนเลยครับ
ของ
สแกนครับ
ค่ะ
กดเลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมกับน้องสิไปเตรียมของหลังเวทีก่อนเด้อครับ สิได้เอาชุดไปตากไปหยังนำ
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ ไลฟ์สดเย็นนี้ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย